สวมบทบาทเป็นเจ้ายงครับขอความเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจ ให้การต้อนรับกับ พระเอกหนุ่มรูปงามรำสวย นะครับมอบศิลปะการและรำตามแบบฉบับกรมศิลปากรในขณะนี้ ค่ำคืนนี้สวมบทบาทเป็นเจ้ายงครับซึ่งเป็นลูกชายของเจ้ายุทธและฟองจันทร์ ในขณะที่แม่นั้นได้ส่งให้มา อยู่กับพระอาจารย์อยู่ภายในวัด อยู่ภายใต้การดูแลของท่านพระอาจารย์และ เจ้าหยอยและเจ้าแหยงครับ จากในท้องเรื่องมารศาสนาติดตามชมครับ ก้องนครพรมณฑลครับ กราบขอบพระคุณคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในการต้อนรับบท มารับใช้สำหรับค่ำคืนวันนี้หวังเหลือเกินว่าโอกาสหน้าต่อไปจะเรียกใช้จากเล็กลิเกดีเวทีพร้อม ผลงานนำหน้า ราคาเป็นกันเองครับ วิถีชีวิตของ เจ้ายงจะเป็นไปอย่างไร น้อมรับกราบพระ เรียนให้ท่านทราบณโอกาสนี้